อ่ะสวัสดีเพื่อนๆ Blox fruits ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ผมมา ลงดันนะครับ กับโอมจงมาครั้งแรกนะครับ ก็พอดีมีเพื่อนมาอีกคนนึง ก็ใครก็ไม่รู้อะไม่รู้จัก ถามว่าเขาลงดันด้วยไหม เขาก็เออลงด้วย โอเคก็ไป นะเดี๋ยวผมบินขึ้นไปเลย นะครับ บินขึ้นไป อืม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมอาจจะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อาจจะ stream stream นะครับ ช่วยเพื่อนลงดันเนาะนะครับ stream ทั้งวันเลย จะ stream ตั้งแต่สัปดาห์หน้าเนาะวันวันเสาร์เนาะ เออ อืม ใครจะ donate ช่วยช่องอะไรก็นะ ได้เลยนะครับ อะไรเพื่อนเขาว่าอะไร เผ่าไซบอร์กทำไงอะ <laughs> เขาถามว่าเผ่าไซบอร์กทำไง อ้าวเขาเข้ามาสามคนแล้วโอบอยู่ไหนเนี่ย โอบอยู่ไหนอะ ฮะ ใช่พ่ออยู่อยู่ในดันแล้วนะโอบอยู่ไหนเนี่ย เอ้า ยังอยู่ไหนเนี่ยแล้วนี่ใครมายืนทื่ออยู่วะเนี่ย หืม หืม อยู่คนละห้องได้ไงอ่ะก็เข้ามาพร้อมกันไม่ใช่เหรอ อืม เอ้าเหรอ เอา เออพ่อพ่อกำลังเข้ากับกับเพื่อนใหม่อยู่เลยเนี่ย เอา ได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อกำลังไปเกาะสองละ พ่อไปเกาะสอง อ่า โอ้ยไอ้นี่มันกลายร่างเป็นมังกรเว้ยโอ๊บมันโหดว่ะ โอ้เสียดายโอ๊บไม่ได้มาด้วยว่ะ อืม เอาจริงๆเอามันโหด อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไม่ต้องรีไม่ต้องรีพ่อกำลังตีกันอยู่ ใช่ เราเรา เอามันไปทางไหนต่อวะเนี่ยโอ๊บ เฮ้ย เอาเกาะนู้นเหรอหรือไงวะ เกาะนู้นแล้วก็ไปทางนู้น เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปนู่นก่อน อ๋อเจอแล้ว เอฟ อืม เอา มา ลุย เอา คนนี้เขาเป็นโปรไงวะเนี่ยอบเฮ้ย งงว่ะ เอา เอาจริงๆ ดูไม่ได้พ่อกำลังไอ้นี่อยู่ เออคนนี้ก็กลายร่างเป็นมังกร เอาหมดแล้วไงวะเนี่ยเอา ไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะเกาะเก่ามันอยู่ตรงไหนวะ เอา เอา อ๋ออันนั้นคือเกาะที่พ่อมานู่น อันนั้นคือเกาะที่พ่อมาก็คือวิ่งตรงไปเลยใช่ไหมโอ๊บ อ๋อเจอเกาะแล้วนู่น โห เอฟ ฮะ โอ้ยังยังลูกแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวพ่อตายใจเย็น ใจเย็นใจเย็นลูก แต่เสียดายอมจงมาไม่ได้เข้าดันมามาเจอเพื่อนใหม่ทั้งนั้น บอกใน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 คลิปบอกว่าเอ่อมากับอมจงมานะแต่ว่า ไม่ได้มากับอมจงมาทั้งนั้น คิวแซด เฮ้ยทำไม ทำทำไมมันทำอะไรพ่อไม่ได้วะมอน อ้าว องศาเป็นอะไรอีกอะ องศาเป็นอะไรลูก เอา เอา เอายังไงลูก <laughs> ไปเคลียร์ ตีตัวอะไรพ่อเกาะสุดท้ายแล้วโอ๊บเอ้ย อืมบอสจะเกิดในอีกสามสองหนึ่ง ปึ๊บมาแล้วไหนว่าบอส นู่นอยู่ข้างบนนู่นนี่ว่า ก็บินขึ้นไป ไหนว่าบอส นี่ไง เอา เอ้า เฮ้ย โอ๊บ ไอ้ไอ้ไอ้คนนั้นมันตีบอสทีเดียวตายแล้วว่ะ อ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับอมจงมาไม่ได้เข้านะครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ไอ้นี่แล้วโลกสองแล้ว จบแล้วอ่ะโอ๊บ จบเร็วมากเลยอ่ะ โอเคโอเคเพื่อนๆนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดใช้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เนาะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนาะผมจะ stream ทั้งวันเลยวันเสาร์ นะครับวันเสาร์จะ stream ทั้งวันเลย เนาะ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบาย